ขวัญใหม่ เอ้าถ่ายเจ้าของ ว่าจะถ่ายผึ่งโอ้20 บาท เรื่องจริงนี่เรื่องจริงไหม
เรื่องจริงเรื่องจริงครับของแท้ของแท้
เรื่องจริงเนาะ เออเรื่องจริงนะครับ20 บาทเด้อครับเด้อท่านไหนที่ พอดีอะพี่น้องได้ลองขวนใหม่นะครับขวนใหม่ โอ้หนักหลายอย่างแท้ ฟอยใหม่ก็มีนะครับเยอะแยะ เต็ม นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้กับมดแล้วครับส่งเขา ออกเช็คหน่อยเถอะมากพูด คอยสั่นไปตีเอาก็ได้ดอก อยากได้ก็ทักมาได้ครับเด้อขวัญทอยนี่นะครับหน้ากาก ไว้ พออยู่ดอกครับ อีกตัว อู้น้ำดีมากเลยครับ น้ำโหโคตรเปี้ย นะครับ โอ้ย เอาน้ำเอาน้ำครับพี่น้อง ผึ่งตอดไก่ไก่ตอดผึ่งนะครับ เซียนไก่ย่านผึ่งนะครับเพราะว่าผึ่งมันลงมาตอด นะครับเซียนไก่เลยบอกว่าเอาออกให้หน่อยเอามาทำยาไก่นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปดูครับต้นมะม่วงมะม่วงกำลังสุกนะครับม่วงอะไรนี่ โอ้สามฤดูมะม่วงสามฤดูกำลังสุกเลยครับเจ้าของก็ไม่กล้าสอยกิน นะครับสอยกว่าจะไปถูกไอ้ เจ้าของ นะครับเจ้าของก็จะลงมาหานะครับเพราะเขาเลยเคยลงมาหาแล้วไปขึ้นไปชม อ๋อครับรังคืออยู่ อุดปูดอุดปูด ไปพี่น้อง ไปรับชมกันนะครับน้ำมันจะสม กระดุไหม โอ้ดุพี่น้อง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย โอ้น้ำ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตครบดีๆครับ ครบไม่มี ควรไม่มีครบ หลายก็ไม่ได้ครับมันอยู่บนหลังคาบ้านเขา อุ้ยพอ แต่มันบ่ตรวจ โอ้มะม่วง ม่วงหล่นม่วงโอ้โอ้ ขุดหลายก็ไม่ได้ครบ เพราะว่ามันจะ ไหม้บ้านเขา ออกหมดครับ กี่ตอนก็ไม่ตอนนะครับ แบ่งขึ้น โอ้ยพี่น้องเลย ขวางมะม่วงตกทุบ นี่ ครับผมมารับจ้างเอาผึ้งออกให้เขาครับ20 บาทค่าบริการ20 บาทเรื่องจริงนี่เรื่องจริงไหม
เรื่องจริงเรื่องจริงครับของแท้ของแท้
เรื่องจริงเนาะ เรื่องจริงนะครับ20 บาทเด้อครับเด้อท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องผึ้งตอดผึ้งต่อยผึ้งรบกวนนะครับ20 บาทนะครับนี่
เด็กราสีมา
น้ำโอ้ได้อย่างหลายได้เนี่ยเอาแบ่งกันเด้อ เอา
เด็กราสีมาได้
โอเคโอเคไป
ครับครับขอบคุณมากครับ
เก็บเข้าบ้าน
ครับขอบคุณมากครับ
<laughs> แน่นอนไป20 บาท
ไปมั่วเนี่ยเข้าบ้านได้เนี่ย
เข้าได้แล้วแกนั่งอยู่นั่นแหละแป๊บนึง โอเค แปลลังมาย่างเด้อ ลังมาย่างไม่เอาอะไรดอกเอาค่าจ้าง20 บาท
เอา
ครับ
ได้ไหมล่ะไอ้นั่นมัน
ได้น้ำได้ลังได้เอาค่าจ้างเขามาแล้ว20 บาทไปโอเคไปเอาลังมาย่างกิน
จ้าไม่ยากหรอก
โอเค อะไรน้องสนุ ครับผมได้ค่าจ้างมา20 บาทนะครับนี่นะครับก็จะมาซื้อกาแฟ2 ซองแล้วก็เป๊ปซี่อะไรหวานๆนะครับฝากพี่ฝากน้องด้วยครับเด้อกำลังใจพันชลาหน้าตาดีสุดยอดหน้าตาอย่างนี้นะครับทางกลิ่นเกสรป่า YouTube นะครับหรือว่า พานพึ่งพงทาง Facebook นะครับสำคัญเลยอยากกด Follow ก็ไปที่ทาซานประแดกแฟนเพจสวัสดีครับ